ครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ นายห้างพงนะก็ได้มีโอกาสนะเข้ามา แนะนำนะครับแอป สำหรับคนไทยนะครับที่มีชื่อว่า อี ทเวนตี้โฟร์ Mall นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าที่คนไทยนะฮะคิดมา เพื่อที่จะให้ คนไทยได้เป็นเจ้าของกันนะครับ หน้าตาของแอปนะฮะของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall นะฮะ ก็เป็นแอปห้างสรรพสินค้านะครับ ถ้าเข้าระบบมานะหลายท่านนะครับที่ เข้ามานะก่อนอื่นนะฮะ ต้องได้รับลิงก์นะฮะจาก ตัวแทนหรือผู้ที่มาให้โอกาสสำหรับท่านนะครับที่ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ อีคอมเมิร์ซนะฮะตลาดออนไลน์ สำหรับคนไทยนะครับสามารถจำหน่ายสินค้าไปทั่วโลกนะครับ วันนี้นายห้างพงศธรก็จะพาท่านนะครับเข้ามาดูนะครับหน้าตาระบบของ เว็บไซต์เราถือว่าเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะครับว่าเป็นตลาดออนไลน์นะครับที่ พี่น้องนะในห้าง ได้นำสินค้ามาวางนะฮะในร้านค้า ของนายห้างนะครับแต่ละคนนะครับก็มีหลากหลายนะฮะมีหมวดหมู่นะครับว่าสินค้ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะฮะเป็นหน้า ของ ห้างสรรพสินค้าลอยฟ้านะฮะก็เหมือนกับแอปทั่วไปนะฮะเหมือนกับแอปทั่วไปที่เราเข้ามานะฮะจับจ่ายใช้สอยนะครับในตรงนี้นะครับก็จะมีหมวดหมู่ วันนี้นายห้างพงนะฮะก็จะมาพาท่านเข้ามาดูนะฮะ ในหมวดของสมุนไพรนะฮะมีสินค้าอยู่ สี่สิบเก้า รายการนะฮะเราก็ คลิกเข้าไปนะครับหน้าระบบนะครับก็ จะพาเข้ามานะฮะในหน้าของตัวสินค้านะครับ แล้วก็สามารถเลือกนะครับว่ามีสินค้าอะไรที่เราต้องการนะฮะสามารถ เข้ามาดูนะฮะสินค้าตัวนี้ได้นะครับ ก็มีหลากหลายนะฮะตัวสินค้านะครับเป็นตัวสมุนไพร วันนี้นะห้างพงจะมานะฮะแนะนำนะครับสองตัวนะฮะเป็น ตัวนี้จะเป็นเซรั่มหน้าใสนะฮะแล้วก็เป็น ครีมมาร์กหน้านะฮะสมุนไพร ผสมนะส่วนผสมรังนกนะฮะเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูนะฮะ พอเราเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นนะ อันนี้เป็นสินค้าของคนไทยนะครับเป็นสินค้าของคนไทยนะครีมมาร์กหน้านะฮะ รังไหม ใช้มาร์กหน้าก่อนนอนนะครับไม่ต้องล้างออก บรรจุอยู่ที่ห้าสิบกรัมนะครับ อยู่ห้าสิบกรัม เราก็ เข้ามาดูนะฮะเข้ามาดูนะครับนี่คือเป็น เป็นครีมมาร์กหน้านะฮะเป็นครีมมาร์กหน้า ครับนี่ก็ เป็นสินค้านะฮะสินค้าของ อ่า อี ทเวนตี้โฟร์ Mall นะฮะที่เป็นแอปของคนไทย สร้างมาเพื่อคนไทยนะฮะได้นำสินค้าขึ้นมาวางจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า ทางการเกษตรนะสินค้าด้านการประมงนะสินค้ากลุ่มแปรรูปต่างๆที่อยู่ในชุมชนนะเราสามารถนำขึ้นมาวางนะขึ้นมาวางจำหน่ายนะครับปัจจุบันนะครับก็มีสินค้านะฮะ รวมแล้ว ประมาณเจ็ด ถึงแปดร้อยกว่า รายการนะครับ เรามาดูสินค้าเพื่อ การเกษตรกันนิดหนึ่งพามาดูนะฮะแล้วก็เข้าไปนะฮะเข้าไปหน้าระบบนะก็จะเห็นนะฮะนี่คือสินค้า ของการเกษตร เราก็เข้ามานะครับเข้ามาดูได้นะครับมีอะไรบ้าง หลายท่านให้ความสงสัยว่า ห้างสรรพสินค้านะฮะ อีคอมเมิร์ซที่คนไทยเป็นเจ้าของนะครับว่า สามารถเข้ามาดูตรงไหนได้นะครับ ก่อนอื่นนะฮะให้ท่านนะครับ ลงทะเบียนผ่านลิงก์นะครับผู้ที่มาแนะนำนะครับที่มาให้โอกาสกับเราหลังจากลงทะเบียนเสร็จนะครับ ก็ ให้นะฮะเข้ามา เข้ามาโหลดนะฮะสังเกตนะครับ เราก็ จิ้มไปที่ลงทะเบียนนิดนึงนะครับหน้าตาเป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นอของในห้างนะครับเป็น เป็นในห้างนะครับ ที่ลงทะเบียนเป็นเจ้าของ ใครลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นโปรไฟล์นะครับแบบนี้ ตรงนี้เป็นตัวสินค้าที่เราเข้ามาช็อป หลายท่านสงสัยว่า ถ้าเราเข้ามาเป็นเจ้าของแอป อีคอมเมิร์ซที่มีชื่อว่า อี ทเวนตี้โฟร์ Mall เราได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ประโยชน์นะฮะหนึ่งนะฮะก็ ในเรื่องของเอาสินค้าขึ้นมาวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้านะครับ อของในห้างเองนะครับตรงนี้ สามารถนำสินค้าได้หลากหลายนะฮะที่ เป็นสินค้า ที่เราเป็นเจ้าของหรือ ที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของเราก็สามารถนำขึ้นมานะฮะ แต่นะฮะแต่จะต้องเป็น สินค้าที่มี ลิขสิทธิ์นะฮะเป็นของตนเองนะฮะไม่ใช่ว่าเอาสินค้า ตัวแทนจำหน่ายนะขึ้นมาวางนะฮะก็ต้องไล่ผ่านการยอมรับนะการการยอมรับของ ในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับดังนั้นสินค้าในชุมชนท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่า เราก็สามารถเอาขึ้นมาได้นะครับยกตัวอย่างนะครับเรามีสินค้า ที่ดินเห็นไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในด้านของสังหาริมทรัพย์ กันนิดหนึ่ง ว่า เราจะเอาสินค้าที่เป็นสังหาริมทรัพย์นะครับก็จะมีอยู่หมวดหมู่นะคลิกเข้าไป นี่ก็คือสินค้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็ จะเป็นนะครับ ทาวน์เฮาส์นะฮะทาวน์เฮาส์บ้านแฝดคอนโดนะแล้วก็ที่ดินเห็นไหม เราก็สามารถเอาสินค้า ของเราขึ้นมาวางนะครับ โปรโมทนะครับผ่าน ระบบของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall ได้นะครับหลังจาก นะครับใครสนใจผ่านซื้อผ่านระบบนะฮะ เราก็ ติดต่อนะฮะติดต่อไปทางเจ้าของนะครับที่ได้นะครับนี่คือเสน่ห์นะฮะของห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะครับมีสินค้าหลากหลายชนิดนะครับ จะเป็นสินค้าด้าน เบ็ดเตล็ดนะสินค้าเพื่อการเกษตรอาหงอาหารนะครับหัตถกรรมเครื่องจักรจงจักสานนะครับ เราสามารถนำขึ้นมานะครับมาวางบนห้างของเราได้ นี่คือประโยชน์ส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนประโยชน์ส่วนที่สองอ่าเรามาดูประโยชน์ส่วนที่สองกันนะครับอ่าเราเข้า มานะฮะ ซื้ออ่าเหมือนกับเนี่ยอย่างในห้างทุกคนนะครับที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับสามารถที่จะเข้ามา ซื้อสินค้าทุกตัวในห้างสรรพสินค้าเนี่ยได้ส่วนลดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเราก็ สามารถจะได้ส่วนลดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม นะครับเราเอาสินค้าสินค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มอยู่ในแพลตฟอร์มตัวนี้นะฮะ ยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะ ลอง ลองเอาไป ลองไปดูว่า สินค้าตัวไหนนะครับที่เราเอาไปวางนะครับ แล้ว สามารถทำให้เรามีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ จะเอาที่ดินอาจจะเป็นคอนโดฝักข้าวโพดนะนี่ก็ได้นะครับเราก็ทำการ คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าตัวนี้เป็นคอนโดนะฮะคอนโด เพียง ง่ายๆนะครับเรานะฮะทำการ คัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้เข้าไปนี่จะเป็นรูปภาพนะครับเป็นรูปภาพ ที่เป็นในเรื่องของ เราก็ทำการนะครับคัดลอกลิงก์ สามารถคัดลอกลิงก์ไปวางนะครับ แพลตฟอร์มของเราได้นะครับ ก็เป็น ลักษณะ เหมือนกับ นี่คือนะฮะสินค้าที่เรา สามารถนำไปนะฮะนำไปได้ยกตัวอย่างใครจะเอาที่ดินนะครับ ก็เอาที่ดินไปนะครับเราก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ นะมันก็จะมีให้เรานะครับออยู่ตรงนี้นะฮะอย่างคัดลอกลิงก์ เราจะเอาไปวางนอกแพลตฟอร์มไปแพลตฟอร์มจะไปแพลตฟอร์มตรงไหนเอ่ยนะครับอาจจะเป็น Facebook หรือนะครับ ในตัวของ YouTube ก็ได้ หรือจะ ไปในเรื่องของ แอนไลน์นะฮะเราก็สามารถเอาไปวางจำหน่ายตรงนั้นได้นะครับ ก็ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะจากการที่เราเอาสินค้าในระบบ ของห้างสรรพสินค้า ของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall ไปจำหน่ายนอกแพลตฟอร์ม นี่ก็เป็นส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ส่วนที่สี่สามารถทำรายได้นะครับจากการแนะนำเราก็เอา เอาลิขสิทธิ์ของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall นะฮะ ตัวห้างสรรพสินค้าไป แนะนำนะฮะก็จะมีรายได้นะฮะจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ ห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายได้ก็จะเกิดตรงนี้ ครับนี่ก็คือนะฮะเป็นนะฮะ รายได้นะการทำรายได้ กับ แอปของคนไทยนะครับที่ มีชื่อว่า อี ทเวนตี้โฟร์ Mall แล้วก็เป็นห้างสรรพสินค้าคนไทยนะครับที่คนไทยเป็นเจ้าของนะฮะแล้วก็ส่งให้คนไทยนะฮะเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ในราคาที่หกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจนะครับ กดไปที่ลิงก์ของนายห้างพงศธรนะครับก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะอยู่ลิงก์จะลิงก์นะฮะจะอยู่นะฮะใต้คลิปนะท่านสามารถกดลิงก์เข้าไปแล้วก็เข้ามา ลงทะเบียนนะฮะลงทะเบียนแล้วมาซื้อลิขสิทธิ์ผ่านนะครับ ระบบของ e-commerce ท่านก็จะได้สิทธิ์นะครับเป็นเจ้าของในราคาที่หกร้อยบาทครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ